เงินฝากประจำดอกเบี้ยด่วนฝากปุ๊บรับดอกเบี้ยทั้งก้อนใน 7 วันนะคะมาพร้อมกับโปรโมชั่นที่น่าสนใจรับทองคำมูลค่าสูงสุด 50,000 บาทฟรีทาง ttb เขาจัดให้นะคะใครที่เป็นสายออมเงินห้ามพลาดค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับทันนะคะในช่อง Than Money Trick มีใครบ้างไหมคะที่อยากจะฝากเงินแล้วได้รับดอกเบี้ยสูงล็อกดอกเบี้ยได้และได้ดอกเบี้ยออกมาใช้แบบรวดเร็วนะคะเดี๋ยววันนี้ทันจะมีเงินฝากที่น่าสนใจมาแนะนำกันค่ะกับนี่เลยนะคะบัญชี ทีทีบี เงินฝากประจำดอกเบี้ยด่วน 12 เดือนที่ให้ดอกเบี้ยสูงถึง 2.25% ต่อปีล็อกเรทนี้เอาไว้ให้ทั้งปีนะคะไม่ต้องกลัวว่าดอกเบี้ยจะลงและที่สำคัญได้รับดอกเบี้ยทั้งก้อนใน 7 วันหลังจากที่เราฝากเงินค่ะบอกเลยว่าน่าสนใจนะคะเดี๋ยวทันสรุปให้ฟังและเดี๋ยวท้ายคลิปทันจะมีโปรโมชั่นดีๆจาก ttb มาฝากกันด้วยก่อนที่จะไปฟังฝากช่วยกันกดไลค์กดติดตามนะคะและเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะปีที่ผ่านมานะคะถือว่าเป็นช่วงที่ดีสำหรับสายออมเงินเพราะว่าดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ในช่วงขาขึ้นใครที่ชอบการฝากเงินเราก็จะได้รับประโยชน์กันไปแบบเต็มๆนะคะแต่ว่าดอกเบี้ยมีขึ้นแล้วก็มีลงเป็นเรื่องธรรมดาค่ะอย่างในปีนี้นะคะก็เป็นไปได้ว่าเราเนี่ยอาจจะเจอกับช่วงดอกเบี้ยขาลงจากหลากหลายปัจจัยยกตัวอย่างเช่นการชะลอตัวของการเติบโตทางเศรษฐกิจหรือการคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยจะเริ่มลดอัตราดอกเบี้ยลงนะคะและเราที่เป็นผู้ฝากเงินจะมีแนวทางรับมือยังไงกับความไม่แน่นอนของดอกเบี้ยนะคะเดี๋ยวทันสรุปมาฝากกันเป็น3แนวทางที่น่าสนใจค่ะ3แนวทางรับมือช่วงดอกเบี้ยขาลงนะคะข้อแรกก็คือให้เพื่อนๆเลือกออมเงินในระยะที่สั้นลงเพื่อความคล่องตัวในการโยกย้ายเงินลงทุนและ2นะคะมองหาเงินฝากที่ให้ดอกเบี้ยสูงและล็อกดอกเบี้ยให้เราได้ตรงนี้ก็เพื่อลดผลกระทบหากในอนาคตมีการปรับอัตราดอกเบี้ยลงนะคะและ3ก็คือลองดูโปรโมชั่นในการฝากเงินเพิ่มเติมเพื่อช่วยให้ผลตอบแทนจากการฝากเงินของเราเนี่ยมากขึ้นไปอีกค่ะถ้าใครนะคะนึกอะไรไม่ออกเดี๋ยวทันจะยกตัวอย่างบัญชีที่น่าสนใจให้ตรงนี้จะช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของความไม่แน่นอนของอัตราดอกเบี้ยทำให้เราฝากเงินได้แบบสบายใจนะคะนั่นก็คือบัญชี ทีทีบี เงินฝากประจำดอกเบี้ยด่วน 12 เดือนที่มาพร้อมกับโปรโมชั่นที่น่าสนใจจาก ttb นะคะเดี๋ยวทันสรุปรายละเอียดของเงินฝากตัวนี้ให้ฟังค่ะมาเริ่มต้นกันที่ระยะเวลาการฝากนะคะบัญชีนี้ระยะเวลาการฝากก็คือ 12 เดือนนะคะตรงนี้ถือว่ากำลังดีไม่สั้นไม่ยาวจนเกินไปใครอยากจะฝากเพื่อรอลงทุนหรือฝากเพื่อกินดอกเบี้ยก็สามารถทำได้นะคะบัญชีนี้รับอัตราดอกเบี้ย 2.25% ต่อปี ttb เขาล็อกเอาไว้ที่เรทนี้ตลอดระยะเวลาการฝากนะคะสมมุติถ้าเราฝากไป3เดือนแล้วเกิดอัตราดอกเบี้ยเงินฝากเนี่ยลดลงเราไม่ต้องกังวลนะคะจะไม่กระทบกับเงินฝากก้อนนี้ของเราแน่นอนเพราะเขาล็อกอัตราดอกเบี้ยสูงเอาไว้ให้เราแล้วนะคะและเมื่อเราฝากเงินเราก็จะได้รับดอกเบี้ยทั้งก้อนใน 7 วันนับจากวันที่เราฝากนะคะโดยธนาคารจะโอนดอกเบี้ยหลังหักณที่จ่าย 15% เข้าบัญชีออมทรัพย์ หรือกระแสรายวันตามที่เราแจ้งเอาไว้ค่ะยกตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าเพื่อนๆฝากเงินในบัญชีนี้ 1 ล้านบาท รับอัตราดอกเบี้ย 2.25% ต่อปี ก็แปลว่าดอกเบี้ยเนี่ยเราจะได้รับอยู่ที่ 22,500 บาท และเราก็จะต้องถูกหักภาษีณที่จ่ายตามเกณฑ์ของสรรพากรนะคะ ตรงนี้ 15% เราก็จะได้รับดอกเบี้ยเรียกว่าสุทธินะคะ อยู่ที่ 19,125 บาท เงินดอกเบี้ยก้อนนี้นะคะ เราฝากเงินปุ๊บ เราจะได้รับดอกเบี้ยทันทีใน 7 วันหลังจากที่เราฝากเงินนะคะ โดยธนาคารเนี่ยจะโอนดอกเบี้ยก้อนนี้มาให้เราตามบัญชีที่เราแจ้งเอาไว้นะคะ เรียกว่าเป็นการฝากเงินที่ได้รับดอกเบี้ยรวดเร็วทันใจนะคะ และดอกเบี้ยการที่เราได้รับออกมาเร็วตรงนี้ถือว่าเป็นข้อดี เพราะว่าเราจะได้นำไปต่อยอดได้นะคะ บางคนอาจจะเอาไปลงทุนต่อยอด บางคนอาจจะไปฝากเงินที่ไหนต่อ หรือบางคนอาจจะเอามาใช้จ่ายตรงนี้ก็ตามที่เราสะดวกค่ะท่านแนะนำนะคะให้เพื่อนๆฝากเอาไว้จนครบกำหนด เพราะถ้าบัญชีนี้เราถอนก่อนที่จะครบกำหนดอัตราดอกเบี้ยก็จะไม่ใช่ที่ทันสรุปไปนะคะ โดยส่วนต่างของดอกเบี้ยที่เราได้รับเกินไป ธนาคารก็จะหักกับเงินต้นตอนที่เราถอนออกนะคะ ตรงนี้แนะนำเลยให้ฝากไว้ให้ครบ เพราะระยะเวลาการฝากของเขาก็คือ 12 เดือน ถือว่าไม่ได้นานจนเกินไปนะคะ ตรงนี้ก่อนที่เราจะฝากก็ประเมินเงินฝากของเราให้ดี ฝากเอาไว้ให้ครบตรงนี้คุ้มค่าที่สุดค่ะบัญชีนี้นะคะเริ่มต้นฝากได้ที่ 10,000 บาท สูงสุดก็คือ 200 ล้านบาทนะคะ โดยเราจะฝากครั้งเดียวหรือจะฝากเพิ่มก็ได้ แต่ถ้าใครอยากจะฝากให้คุ้มรับโปรโมชั่นดีๆจาก ttb นะคะ ทันแนะนำให้ฝากตั้งแต่ 5 ล้านบาทขึ้นไปค่ะ และใครที่สนใจนะคะอยากจะฝากเงินในบัญชีนี้มีโปรโมชั่นพิเศษจาก ttb ให้ลูกค้าทุกคนด้วยนะคะ เพียงแค่เพื่อนๆฝากเงินระหว่างวันที่ 1 กุมภาพันธ์ถึง 30 เมษายน 2567 ก็จะมีโปรพิเศษให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวทันพาไปดูรายละเอียดค่ะ โปรโมชั่นพิเศษจาก ttb นะคะ เพียงแค่เพื่อนๆฝากเงินกับบัญชี ttb เงินฝากประจำดอกเบี้ยด่วน 12 เดือน ให้ได้ยอดรวมตามที่กำหนดไว้ ตรงนี้จะฝากครั้งเดียวหรือหลายครั้งก็ได้นะคะ ขอแค่ฝากภายใน 30 เมษายน 2567 นะคะ ธนาคารจะนับรวมยอดเงินฝาก และรับสิทธิพิเศษตามนี้เลยยอดเงินฝากรวม 5 ล้านบาทขึ้นไป รับบัตรของขวัญโลตัสมูลค่า 1,000 บาท ยอดเงินฝากรวม 20 ล้านบาทขึ้นไป รับทองคำน้ำหนัก 1 สลึง มูลค่า 8,537 บาท ยอดเงินฝากรวม 50 ล้านบาทขึ้นไป รับทองคำน้ำหนัก 2 สลึง มูลค่า 17,075 บาท และยอดเงินฝากรวม 100 ล้านบาทขึ้นไป รับทองคำน้ำหนักรวม 1 บาท 2 สลึง มูลค่า 51,225 บาทค่ะและถ้าใครนะคะที่เป็นลูกค้าใหม่ยังไม่เคยมีบัญชีเพื่อออมกับทาง ttb มาก่อนตรงนี้รับสิทธิพิเศษเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ เพียงแค่เราฝากเงินเริ่มต้น 5 ล้านบาทก็รับไปเลยกับบัตรของขวัญโลตัสมูลค่า 1,000 บาทเพิ่มไปอีก 1 ใบนะคะ แล้วก็รับสิทธิ์ในการสมัครบัตรเครดิต ttb Reserve ซึ่งเป็นบัตรเครดิต สำหรับลูกค้าเวลอีกด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเท่ากับว่าถ้าเราเป็นลูกค้าใหม่แล้วฝากเงิน 5 ล้านบาท เราก็จะได้รับบัตรของขวัญโลตัสมูลค่ารวม 2,000 บาทค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาการฝากเงินก้อนใหญ่ ถือว่าโปรโมชั่นแล้วก็ดอกเบี้ยเนี่ยน่าสนใจเลยนะคะ ก่อนที่จะจบคลิปท่านขอทำ checklist สั้นๆ ว่าบัญชีนี้จะเหมาะกับใครบ้างค่ะ บัญชี ทีทีบี เงินฝากประจำดอกเบี้ยด่วน 12 เดือนเหมาะกับใครบ้างนะคะ ข้อแรกก็จะเหมาะกับคนที่ต้องการล็อกดอกเบี้ยเอาไว้นะคะ ตรงนี้เพื่อเตรียมรับมือกับช่วงดอกเบี้ยขาลงที่เราอาจจะได้เห็นกันเร็วๆนี้นะคะ และ 2 ก็คือเหมาะกับคนที่มีเงินเย็น พร้อมฝากเอาไว้อย่างน้อย 12 เดือน โดยไม่ถอนออกเพื่อรับดอกเบี้ยสูง 2.25% ต่อปี ตรงนี้บอกเลยว่าเราไม่จำเป็นต้องมีเงินก้อนหลักล้านก็ได้นะคะ เพราะว่าบัญชีนี้เริ่มต้นฝากเพียง 10,000 บาท เพื่อนๆคนไหนที่มีเงินไม่มาก แต่ว่าเรามองที่ประโยชน์สูงสุดก็คือได้รับดอกเบี้ยสูง และเราได้รับดอกเบี้ยทั้งก้อนออกมาเร็วนะคะ เรียกว่าดอกเบี้ยทั้งก้อนเนี่ยเราได้รับภายใน 7 วันหลังจากที่ฝากตรงนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าแล้ว และสุดท้ายข้อที่3นะคะก็จะเหมาะกับคนที่มีเงินก้อนใหญ่ แล้วต้องการผลตอบแทนที่มากกว่าดอกเบี้ย เพราะว่าถ้าเราฝากตั้งแต่ 5 ล้านบาทขึ้นไป ตรงนี้ได้รับสิทธิพิเศษจากทาง ทีทีบี เพิ่มเข้ามาอีกค่ะ ใครที่ฟังมาถึงตรงนี้นะคะ รู้สึกสนใจแล้วก็รู้สึกว่าเราเนี่ยเหมาะกับบัญชีนี้นะคะ กับบัญชี ทีทีบี เงินฝากประจำดอกเบี้ยด่วน 12 เดือนนะคะ อยากจะเปิดบัญชีจะต้องทำยังไงบ้าง เดี๋ยวท่านสรุปให้ค่ะ วิธีเปิดบัญชี ทีทีบี เงินฝากประจำดอกเบี้ยด่วน 12 เดือนนะคะ ตรงนี้ทำได้ง่ายๆ ตามนี้เลยกรณีที่ใครไม่เคยมีบัญชีกับ ทีทีบี มาก่อนนะคะ ตรงนี้เราสามารถติดต่อที่สาขาของธนาคารเพื่อเปิดบัญชีได้เลย แต่ถ้าใครเคยมีบัญชีเงินฝากประเภทอื่นกับ ทีทีบี อยู่ก่อนแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถเปิดบัญชี ทีทีบี เงินฝากประจำดอกเบี้ยด่วน 12 เดือนตัวนี้ ผ่านแอป ทีทีบี Touch ได้ง่ายๆ ด้วยตัวเองได้เลยนะคะ เดี๋ยวยังไงทันจะแนบลิงก์วิธีการเปิดบัญชีผ่านแอป ทีทีบี Touch เอาไว้ให้ใต้คลิปด้วยค่ะสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ทั้งในส่วนของบัญชี ทีทีบี เงินฝากประจำดอกเบี้ยด่วน 12 เดือน และโปรโมชั่น รวมถึงสิทธิประโยชน์ในการถือบัตรเครดิต ทีทีบี Reserve หรือยังไงท่านจะแนบลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่าง ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์เข้าไปเพื่อศึกษาเพิ่มเติมกันได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทันก็มาแค่นี้หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆกันสำหรับใครที่ชื่นชอบการฝากเงินที่ได้รับดอกเบี้ยสูง แล้วก็ล็อกดอกเบี้ยสูงเอาไว้นะคะ ตรงนี้เราฝากเงินด้วยความสบายใจ แถมฝากแล้วได้รับดอกเบี้ยทั้งก้อนออกมาใช้ก่อนด้วยนะคะ ตรงนี้รับภายใน 7 วันหลังจากที่เราฝากเงินนะคะ รวมถึงใครที่มีเงินก้อนใหญ่อยากจะได้รับสิทธิพิเศษมากกว่าแค่ดอกเบี้ยนะคะ ตรงนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอน เพราะว่าโปรโมชั่นเนี่ยน่าสนใจเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงรายละเอียดทันจะแนบลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างและก่อนที่เราจะไปฝากเงินเพื่อนๆลองประเมินดูก่อนว่าเงินฝากนี้เหมาะกับเราไหมถ้าเหมาะกับเราตรงนี้ทันแนะนำเลยนะคะ ตรงนี้ก็รีบหน่อยโปรโมชั่นมีถึงแค่วันที่ 30 เมษายน 2567 เท่านั้นนะคะ วันนี้ไปแล้วฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากติดตามช่องของทันเอาไว้ด้วย แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกับทันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย